คราวนี้ ลุงไปทำธุระที่วังเยี่ยมเนาะ
ครับ
ครับตอนกลับมาเนี่ย ยอด ยังขาดอยู่ประมาณ250กล่อง นะฮะเราใช้เวลาแค่ช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับผม ก็สามารถที่จะทำยอดได้ทะลุเป้านะครับผมก็ เป็นเหตุให้ วันนี้เกิดขึ้นมานะครับผมจริงๆวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่เราจะ
ครับ
มอบคอมมิชชั่นให้กับพี่ๆยูทูบเบอร์นะฮะแต่ว่าด้วยความที่เมื่อวาน พี่ๆยูทูบเบอร์ด้วยแล้วก็ FC ด้วยนะครับผมได้ ทำยอดรีอาถึง เป้าหมายนะฮะวันนี้เราก็จะมอบ 100,000 บาทให้ลุงพลเนาะ นะครับผม
มีใครไม่เอาคอมมิชชั่นบ้างครับ
อ๋อคุณ
ยกมือขึ้นครับ
อ๋อไม่เอา
ใครไม่เอาครับยกมือขึ้น ผมไม่เอาครับป้าแตนยึดครับ
ลุง ที่ลุงบอกว่าไม่เอาคือไม่ถึง
คือ
<laughs> ไม่ถึงครับ
แค่รับ
ครับ อาจจะได้แค่จับแป๊บเดียวครับ
ใช่ไหมแค่รับ
แค่รับ ครับก็จะอยู่ในมือลุงประมาณ2 นาที ใช่ไหม <laughs> ครับป้าแตนก็จะเป็นคนดูแลนะฮะ เหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา ใช่ไหมครับป้า <laughs>
ไม่เถียงสักคำเลย
ป้าไม่ปฏิเสธหน่อยเหรอครับว่าส่วนของลุง อ๋อ <laughs> ครับ
มาได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
บอสครับ วันนี้เนาะเนื่องในโอกาสพิเศษก็รีอาก็จะเชิญบอสนุนะครับผม เนาะมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับผมเรียนเชิญครับผม
ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดี FC นะคะ อยู่ทุกมุมโลกเลย FC ลุงพล เมื่อคืนนี้เจอ พลังแบบจะใช้คำว่าอะไรดีถึงกับแอดมินบอกว่าบอส <laughs> ไม่ไหวแล้ว คือแบบว่าเห็นปรากฏการณ์แบบคนที่รักลุงพลแบบเยอะมากค่ะ มีโทรเข้ามาบอกว่าถ้ายังไม่ถึงเดี๋ยวจะเหมาแบบให้ปิดยอดซึ่งแบบว่าโหมันสุดยอดมากนะคะ จริงๆก็คุยกันอยู่กับทางคุณต้าคุณนักสู้นะคะ ว่าเราเหมาะสมไหมที่จะลงมาเนาะแต่ว่าต้องขออนุญาตจริงๆว่ามาแวบเดียวแล้วก็กลับแล้วอยากมาด้วยตัวเองจริงๆนะคะ ด้วยเมื่อวานก็เป็นวันเกิดลุงด้วยเนาะก็ถือโอกาสมาสุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้ลุงพลก็คือขออวยพรเลยละกันให้มีแต่คนรักแบบนี้ตลอดไปนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ
แล้วก็ ให้มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ อยู่แบบนี้ไปแบบเรื่อยๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ก็ <laughs> วันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับ FC ทุกๆท่านนะคะที่เมตตาแบรนด์เล็กๆ แบรนด์ลีอานะคะ มีให้โอกาสเราได้เข้ามาทำตลาดที่นี่นะคะ นอกจากที่จะได้ วัตถุประสงค์ของเราคือ เริ่มต้นเลยก็อย่างที่บอกว่าเราเริ่มต้นจากปู่มุนีนะคะที่ท่านอยากช่วย คือช่วยอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆที่จะเข้ามาร่วมในที่นี้นะคะ ให้ยูทูบเบอร์มีรายได้นะคะ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้รายได้กับลุงเนาะเราก็ได้มีโอกาสเข้ามา แล้วก็ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณลุงป้านะคะ ขอบพระคุณยูทูบเบอร์พี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆช่องเลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ FC ทุกๆท่านนะคะที่เมตตานะคะ ก็สนับสนุนวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ แล้วก็ <laughs> รู้สึกยินดีมากๆที่จะได้มามอบในส่วนของรายได้ให้กับลุงนะคะ ตลอดระยะเวลาที่เราช่วยกันทำตลาดมาประมาณ2 เดือนหรือ 2-3 เดือนนะคะ3 เดือนก็เป็นเงินก้อนแรกนะคะ ที่ลีอาจะได้มอบให้ลุง ก็ <laughs> มอบเลยหรือยังไงคะหรือว่า แล้วก็จะมีในส่วนของคอมมิชชั่นเนาะ จะมีคอมมิชชั่นของพี่ๆยูทูบเบอร์ ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยดูว่ามีช่องไหนบ้างจริงๆ ทางแอดมินน่าจะแจ้งมาแล้วแหละว่ามีช่องไหนบ้างเนาะ อ่าฮะก็ <laughs> มอบเลยใช่ไหมคะ มอบเลยเนาะเพื่อเป็นการกระชับเวลา <laughs> ลุ้นไปด้วยกันเราก็ลุ้น
ครับผมอันนี้จะเป็นวินาที
อันนี้มอบแต่ป้ายเหรอคะ หรือว่ายังไง
ครับมอบแต่ป้ายครับ
มอบแต่ป้ายโอเค
ครับ ป้ายนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าใครได้จับแล้วก็จะได้จับอีกนะครับ
เฮ้ย
ยินดีกับลุงพลป้าแตนด้วยนะครับผม แล้วก็ยินดีกับพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านนะ
ลุงหันทางนี้เลยลุงขยับมานี่
ฮะ
ครับผมโอเคครับ
ครับผม
ครับผมอันนี้เป็นวินาทีรับ100,000 บาทอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนั้นไม่อันนั้นให้คนนี้อันนั้นให้คนที่นั่งอยู่นี่
ต้องนับไหม ป้าแตนเอากระเป๋ามา
ป้าแตนเอากระเป๋ามาแล้วครับ
ป้าแตนเอากระเป๋ามา
ป้าแตนกระเป๋ามาไป เอาแม่แม่แม่
เป็นการเตรียมตัวที่เยี่ยมยมมากป้าแตน
ลูกแม่ลูกแม่ ลูกแม่ ลูกแม่
นะครับเรียนเชิญป้าแตนด้วยครับผม
ลูกแม่ป้าลูกแม่
เรียนเชิญป้าแตนด้วยนะครับ
ขอบคุณบอสดีอาร์ด้วยนะครับที่มามอบ โบนัสนะครับ 100,000 บาท
อันนั้นให้ป้าแตนครับ
ให้ด้วยตัวเองนะครับ
ป้ายให้ลุงครับ
ครับ
อ๋อเขาเสียรถไปจำใส่ระบบ บ่เคยไป
จำรถละบันเนี่ย
ครับ ต้องบอกว่าแสนนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นมาไม่ได้นะครับ เดี๋ยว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  <laughs> มีใครเห็นอะไรแวบๆไหมเมื่อกี้ ไปแล้ว อันนี้ผมมอบแล้วใช่ไหม มอบไปแล้วนะโอเค <laughs> ครับผมฮะอันนี้ก็
ขอบคุณครับ
ให้ไปได้เลยครับเพราะว่าระบุชื่อชัดเจนนะฮะ
ก็ มันศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าได้จับแล้วก็จะได้จับอีกเรื่อยๆนะครับ
ครับผม ก็จริงๆเนี่ยนะครับ งานวันนี้เนี่ยจริงๆเราตั้งใจไว้นะครับตั้งใจไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะมี กิจกรรมนะครับในเรื่องของการ สะสมยอดนะครับตั้งแต่รีอาเดินเข้ามาที่กกอกมาพร้อมปู่มหามุนีนะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจาก FC ทุกๆท่านซึ่งเมื่อวานนะครับต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์นะผมขออนุญาตใช้คำว่าปรากฏการณ์นะครับในการรวมพลังของพี่ๆรีอาของพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับสายลุงพลทุกท่านนะครับช่วยกันผลักดันให้เกิดนะครับกิจกรรมการมอบนะครับโบนัสก้อนใหญ่นะครับให้ลุงแล้วก็ป้าและครอบครัวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย นอกเหนือจากนะครับสิ่งที่เรานะครับได้มอบให้กับลุงด้วยความ รักด้วยความอยากให้เนาะสำหรับพี่ๆ FC นะครับเรายังมี นะครับมีโบนัส นะซึ่ง มีคนได้แล้วด้วย
เดี๋ยว
นะฮะ
ขออนุญาตมีคนอยากร่วมแสดงความยินดีกับปู่ด้วย
อะไร อะไรนะฮะ
มีคนอยากร่วมแสดงความยินดีกับ
อ๋อปู่มาปู่สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ แล้วมาแบบนี้นี่ให้ผมทำไงนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปู่คะนี่อ่ะพร้อม ไม่อยู่ตรงไหน
นะครับก็นะครับขอแสดงความยินดีนะครับกับลุงนะครับป้าด้วยแล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนี่แหละครับคือครอบครัว
ครับ ครับ ขอบคุณปู่มุนีนะครับปู่มหามุนีนะครับ
ครับ
ก็ได้มาแสดงความยินดีด้วย
แล้วป้าย อันนี้ล่ะคะปู่อันนี้ไม่มารับถือว่าสละสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ให้จัดการยังไงครับ
<laughs> ป้ายอะไรป้ายอะไร
ให้จัดการยังไงครับ
เงาปู่100,000เหมือนกัน ปู่ได้100,000เหมือนกันนะครับผม
ปู่เดี๋ยว อันนี้ไม่เอาใช่ไหม ให้ลุงพลเนาะ ให้ลุงพลไหม <laughs> โอเคนะครับดีใจกับปู่มหามุนีด้วยนะครับ นั่งเลยละ เอาให้ป้าแตนขอบคุณ เดี๋ยวให้ป้าแตนขอบคุณ FC นะครับ
อ๋อนี่ป้าได้พูดใช่ไหมลุง
เมื่อเช้านี้ป้าก็พูดไปเกือบหมดแล้วเมื่อเช้า ที่เมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ะ เห็นเขาลุ้นกันป้าก็เห็นด้วยน้ำใจทุกคนแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับความดีและความปรารถนาดีนะคะ ให้ลุงพลนะคะ ให้ลุงพลแล้วก็ ครอบครัวนะคะ ป้าเข้มแข็งพอลุงจิมมี่ จริงๆก็ ไม่มีเขาเรียกว่าหาคำบรรยายยากมากๆสำหรับ FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนที่มีลุ้นที่จะได้ที่จะอะไรใน FC เขาจะหนุนตลอดเลย แล้วก็ให้โอกาสตลอดนะคะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาส ลุงป้ายูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็ชาวบ้าน บางส่วนที่มาตรงนี้นะคะ ของกกอกนะคะ ได้มีรายได้กันทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจริงๆ ขอให้ผลิตภัณฑ์ลีอานะคะ ขายดียิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ก็ให้ลุงรับมอบแทนนะคะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ อันนี้ ยึดทั้งป้ายยึดทั้ง
Subscribe ด้วยนะครับผม
หน้าปึกนั้นด้วยนะครับ
รับแต่ป้ายแล้วจบเลยใช่ไหมคะปู่ เดี๋ยวนะคะก็ขออนุญาต
ผมรับ